1 วิทยาศาสตร์เป็นกระบวนการที่ใช้ในการศึกษาธรรมชาติและปรากฏการณ์ต่างๆ โดยอาศัยการสังเกต ทดลอง และการวิเคราะห์เพื่อให้ได้ข้อมูลที่น่าเชื่อถือและสามารถพิสูจน์ได้ วิทยาศาสตร์มีการแบ่งออกเป็นหลายสาขา เช่น ฟิสิกส์ เคมี ชีววิทยา และธรณีวิทยา เป้าหมายของวิทยาศาสตร์คือการเข้าใจความจริงของโลกและจักรวาลผ่านการค้นคว้าข้อเท็จจริง 2 วิศวกรรมศาสตร์เป็นศาสตร์ที่นำความรู้จากวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์มาใช้ในการออกแบบและสร้างสิ่งต่างๆ เพื่อตอบสนองความต้องการของมนุษย์ วิศวกรใช้เทคนิคและทฤษฎีต่างๆ ในการพัฒนาเทคโนโลยี โครงสร้าง เครื่องมือ อุปกรณ์ และระบบต่างๆ เช่น วิศวกรรมโยธา วิศวกรรมไฟฟ้า วิศวกรรมเครื่องกล และวิศวกรรมวัสดุ 3 เทคโนโลยีคือการประยุกต์ใช้ความรู้ทางวิทยาศาสตร์เพื่อสร้างนวัตกรรมหรือเครื่องมือที่ช่วยให้มนุษย์สามารถดำรงชีวิตได้สะดวกขึ้น เทคโนโลยีครอบคลุมถึงอุปกรณ์ ระบบ และวิธีการที่พัฒนาขึ้นเพื่อตอบสนองความต้องการของสังคม เช่น การสื่อสารดิจิทัล พลังงานหมุนเวียน และการแพทย์ทางไกล